สวัสดีครับ DOO HAYDAY HAA ครับวันนี้มีเรื่องจะมาเมาส์ฮะนี่มาเมาส์เกี่ยวกับเรื่องนี่เจ้านี่เลยไม่ใช่เรื่องเฮเดย์หรอกเรื่องแม่มันนี่แหละแต่เอาเฮเดย์มาอ้างสั่งซื้อกระเป๋าหนึ่งใบให้เฮเดย์ นะฮะกระเป๋าใบนี้มูลค่า สี่หมื่น บาท สี่หมื่น บาท บัตรเครดิตเรียกเก็บ สี่หมื่น บาทกระเป๋าลูกเดี๋ยวไปดูกันกระเป๋าลูก
DOO HAYDAY HAA.
สนับสนุนโดยจับฟี่ก๋วยจับยวนเส้นเหนียวนุ่มน้ำซุปเข้มข้นติดต่อเป็นตัวแทนและสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ใบที่อยู่ข้างๆตัวฮะ ใบที่อยู่ข้างๆตัวนาง แล้วดูดิก็ยังพก สามสี่ ใบอยู่ดีแล้วใบเดียว สี่หมื่น บ้าเปล่า เดี๋ยวให้เผลอก่อนเดี๋ยวจะคว้ามาดูด้วยว่าในกระเป๋ามีอะไรบ้าง แล้ววันนี้นะครับพาเด็กชายพามไทม์เขามาฉีดวัคซีน ที่โรงพยาบาลพระรามเก้าครับผมตอนนี้น่าจะเข้าห้องน้ำอยู่หรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าก่อนมานี้อึเต็มผ้าอ้อมเลยพี่เลี้ยงเขาเข้าไปเปลี่ยนผ้าอ้อมหน่อย ไม่ให้ห่างตัวเลยนะกระเป๋าเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ว่ารู้ตัวไหมเนี่ยวันนี้โดนอะไรเนี่ยฮะยังไม่รู้ตัวโดนจิ้มแน่แน่ จากแน่ๆเลย วัดไข้ เท่าไหร่จ๊ะ
สามค่ะ
ปกติไหมคะ
ปกติ
วาย เจ็ดกิโลกว่าแล้ว เฮ้ยไอ้อ้วง
เธอ มีตัวยาวมากเลย
เลยตาช่างแล้วอ่ะ ว้า
เอาไปชั่งขายดีไหมเนี่ย
อย่าว่าส่วนสูงนะคะ
วัดส่วนสูงหน่อยสิเท่าไหร่
เจ็ดจุดหนึ่ง
หกสิบเอ็ดค่ะ
อุ้ยหกสิบเอ็ด ใครจะโอเคเนาะโดนจิ้มขาเลยเจ็บไหมครับเออ เสียใจเหรอเสียใจเหรออู้ เสียใจ สงสาร มาฟ้องลูกมันดีกว่า นอนไปนะลูกนะนอนไปนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ากระเป๋ามันมีมันมีอะไรบ้างได้มาแล้วครับนี่อยู่นี่ฮะดูซิว่าที่เขาบอกว่ากระเป๋าเนี่ยซื้อมาเนี่ยจะมันเป็นกระเป๋าให้นมลูกกระเป๋าใบนี้ซื้อมาจะเอามาใส่นมลูกอ่าสี่หมื่นสี่หมื่นบวกบวกดูนะว่ามีอะไรบ้างนะ เครื่องสำอาง เครื่องสำอาง ของนางคนเดียว ที่หนีบผม กระเป๋า เครื่องสำอาง ขนมก็ไม่ใช่ของลูกแน่ๆอันนี้ อันนี้ของลูกหนึ่งชิ้นแล้วนะครับเอาวางแยกไว้แซมบักนะฮะ ลอตเตอรี่แม่มันเอาสองชุดอ้าวเก็บไว้ รางวัลที่หนึ่งมีอะไรอีก อ๋อนี่กระเป๋าพ่วง อ๋ออ่ะมีเครื่องปั๊มนมหนึ่งอัน ที่ชาร์จเครื่องปั๊มนม สรุปแล้วมีเครื่องปั๊มนมอันเดียวนะครับที่บอกว่าจะใส่ให้เฮเดเขานะฮะ ที่เหลือเป็นของแม่ล้วนๆนะครับผม เฮเดของแม่ล้วนๆเลยในกระเป๋าลูกอะ หนูไม่โอเคใช่ไหม ทำไมของหนูน้อยจังเลยใช่ไหมต้องใส่ของหนูเยอะๆใช่ไหม เฮเดเซ็งเลยใช่ไหมครับทำไมใส่ของหนูน้อยจังเลยใช่ไหมครับมามิ ว้ายตด โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตดเสียงดังอลังการมากลูก เอาละฮะได้ข้อสรุปแล้วนะครับซึ่งผมก็พยายามทำความเข้าใจนะว่าอะไรที่อ้างว่าซื้อเพื่อลูกเนี่ยเราก็ยินยอมพร้อมใจเสมอแต่นี่มันไม่ใช่อ่ะนี่มันซื้อมาเพื่อตัวเองอ่ะฮะเมียจ๋าโอเคครับพลังงานกระเป๋าเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่เข้าใครออกใครนะฮะสำหรับสุภาพสตรีแล้วเนี่ยผมเข้าใจได้ก็พยายามลดลงมาจากใบที่มันราคาหลักสูงสูงมากจริงๆแล้วกระเป๋าเนี่ยสำหรับคนที่นิยมชมชอบเนี่ยมันมีหลายแบรนด์มากหลายยี่ห้อมากแล้วก็หลายราคามากหลักแสนหลักล้านก็มีหลักหมื่นก็ทั่วไปนะครับสำหรับสาวสาวๆที่ชื่นชอบในกระเป๋าอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าคือความชอบใครความชอบมันมันเป็นของสะสมนะฮะคือผู้ชายก็อาจจะชอบรถชอบนาฬิกาแต่สำหรับสุภาพสตรีเขาก็ต้องกระเป๋ากระเป๋าสะพายกระเป๋าถืออันนี้ยอมเขาไปนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถไปต่อล้อต่อกรกับเขาได้คือหนึ่งถ้าเราอ้างว่าโห ทำไมซื้อกระเป๋าใบหลายหมื่น บางใบนี่เหยียบแสนเลย มีใบหนึ่ง Chanel Boy ผมบังคับให้ขายไปแล้วแสนกว่าบาท เพราะว่านางใช้แล้วไม่รักษาของมันก็จะเป็นรอยเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วราคามันก็จะตกลงมา มันไม่เหมือนพวกของที่ซื้อสะสมแล้วราคามันขึ้น อันนี้ก็คือต้องเตือนสักนิดนึงว่าถ้าซื้อแล้วมันเก่าแล้วมันราคาตกก็ทยอยขายไปบ้าง ให้เหลือใบหนึ่งน่ารักน่ารักพอแบบว่าเออหลักหมื่นอะไรเงี้ยที่พอถือแล้วเออให้มีความสุขทางใจของคุณไป ก็เหลืออยู่ไม่กี่ใบเท่าที่เห็นนั่นแหละครับ ไม่ได้สะสมแล้ว ตอนนี้ก็มาสะสมเป็นพวกทองพวกอะไรไป ก็ใบนี้สรุปแล้วซื้อให้ตัวเอง มีใส่ของลูกอย่างเดียวประมาณนั้นสำหรับใครที่อยากดูแลกระเป๋าอย่างที่บอกไว้กระเป๋าเนี่ยถ้าดูแลไม่ดีนะฮะถ้าเราไม่รักษาเขาให้ดีๆเนี่ยเขาเก่าลงไปเนี่ยราคาเขาก็จะตกไปตามสภาพของกระเป๋านะครับผมแนะนำนะฮะร้านสปากระเป๋าชื่อว่าโมโมโกะแบ็กสปาร้านนี้สุดยอดนะครับเข้าไปดูใน ไอ จี เขาได้เลยนี่ ไอ จี นี้เลยนะก็ใครที่อยากจะสปากระเป๋าทำความสะอาดดูแลกระเป๋าที่คุณรักให้ใหม่เสมอฝากโมโมโกะเอาไว้ด้วยก็แล้วหลายๆคนถามผมว่าตัดผมทรงนี้โกนหนวดโกนเคราทำไมมีที่มาที่ไปครับโกนหนวดโกนเคราเนี่ยมีอยู่สองเรื่องเรื่องแรกคุณภรรยาเขาขอไว้นานแล้วว่าถ้าหอมแก้มลูกเนี่ยขอให้โกนหนวดโกนเคราได้ไหมมันไปแทงลูกแล้วเดี๋ยวลูกแพ้ลูกคันเราก็ไม่ได้โกนมาตั้งนานแล้วประจวบเหมาะกับเราจะถ่ายทำ เอ็ม วี เพลงใหม่ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเราก็คือชื่อเพลงว่าถ้าได้จุดๆๆสักครั้งจะตั้งใจเรียนก็คือถ้าได้รักสักครั้งจะตั้งใจเรียนอะไรนะฮะเราจะปล่อยในช่วงก่อนวาเลนไทน์ปีนี้ปีหกสองนะครับแล้วผมก็ไปย้อนวัยไปถ่ายเป็นเด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนประจำจังหวัดผมที่จังหวัดชัยนาทโรงเรียนชัยนาทพิทยาคมนี่นะฮะไปถ่ายกันสถานที่จริงเอ็กซ์ต้าใช้น้องๆจากชนพของจริงเลยนางเอกใช้น้องมหกที่อยู่ในชนพของจริงก็คือชนพชัยนาทพิทยาคมฝากติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับไปดูว่าเมียผมบังคับให้โกนหนวดตอนไหนแล้วผมโกนหนวดออกมาครั้งแรกหน้าตาเป็นยังไงไปดูกัน
จ้าเอ๋ลูกครับ
ตื่นแล้วเหรอครับ
มามีไปทำงานก่อนนะลูก
เดี๋ยวป๊าป๊าไปถ่าย เอ็ม วี ก่อนนะครับไปหลายวันเลยนะไหนมาขอชื่นใจหน่อย อืม อืม
อืม
อืม
บอกให้โกนหนวดเดี๋ยวก็ร้องไห้หรอก
หลายวันนะไปหลายวันนะคะ ไปหลายวันนะไปหลายวันเลยนะ
นะคะส่องหน้าหน่อย
ไม่สนใจอะเมินหน้าหนีเหรอฮะ
เอ้ย เพิ่งตื่นโอ้ยเดี๋ยวลูกก็ร้องหรอก
อืม อืมมันเครียดอืม อืม อืมอืม อืมเออ อุ้ยเบะ
เบะแล้วเนี่ยบอกแล้วใช่ไหมมามีบอกป๋าแล้วใช่ไหมลูก
ทำไมอ่ะ ทำไม ทำไมอะครับ
ว่าถ้าไม่โกนหนวดห้ามฟัดใช่ไหมหนูไม่ชอบใช่ไหมลูก
หนูโอเคเนาะหนูชินแล้วเนาะ
หนูไม่ชอบ
บ๊ายบาย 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 ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดชัยนาทนะฮะนี่โอ้โหร้านกาแฟเก๋ๆริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับจังหวัดชัยนาทนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาวางแผนเรื่องการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอนะฮะ เอ็ม วี ของสามบาทห้าสิบเพลงใหม่ล่าสุดที่จะปล่อยในวันวาเลนไทน์นี้นะครับผมตอนนี้เรายกกองกันมาที่จังหวัดชัยนาทมาถ่ายกันที่โรงเรียนเก่าของผมชื่อว่าโรงเรียนชัยนาทพิทยาคมวันนี้เรานัดทีมงานครับมาวางสคริปต์คุย breakdown กันที่ร้านกาแฟแห่งนี้ฮะ Sunset ครับ Sunset ริมแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทหน้าวัดศรีวิชัยฮะทีมงานเรารออยู่พร้อมแล้วนะครับผมวันนี้เดี๋ยวไปดูว่า breakdown ของวันนี้เป็นยังไงบ้างแต่สิ่งสำคัญที่สุดของการมาชัยนาทในครั้งนี้คือการโกนหนวดฮะเมียสั่งให้โกนหนวดถ้าไม่งั้นจะไม่ให้อุ้มเฮเดไม่ให้กอดเฮเดไม่ให้หอมเฮเดจะต้องโกนหนวดโกนเคราพอดีเลยฮะกับ เอ็ม วี ที่ผมจะต้องเล่นเนี่ยผมจะต้องเป็นนักเรียนย้อนยุคกลับไปในช่วง เก้าสิบ อยู่ในช่วงมัธยมปลายมันก็ไม่มีหนวดไม่มีเคราอยู่แล้วช่วงนั้นก็โอเคทำใจได้หน่อยเดี๋ยวจะไปโกนหนวดกันในนี้แหละนะฮะไป เตรียมตัวนะฮะหนวดเคราสวยๆเลยนะฮะ นะฮะ ผู้ช่วยผู้กำกับนะครับอันนี้ ตัวกั๊กนางเอก เอ็ม วี นะฮะ ผู้กำกับของเรานะฮะวันนี้ เดี๋ยวจะไปโกนหนวดโกนเคราจำหน้าตอนมีหนวดมีเคราไว้นะฮะนี่นะฮะดูนะฮะนี่นะฮะจำเอาไว้นะครับ นี่นะ ซื้อสบู่กับซื้อมีดโกนหนวดมาไม่มีอะไรวะครีมหาซื้อไม่ได้ก็เลยเอาสบู่นี่แหละกับมีดโกนหนวดเดี๋ยวโกนมาจำหน้าไว้จำหน้าไว้ เอาละฮะ ไม่เคยโกนเลยนะเป็นสิบสิบปีเลยนะไม่เคยโกนเลยนอกจากตอนบวช รับตัวเองไม่ได้เลย หน้าเหมือนปลาไหลมากเลย ไป อื้อหือ รับไม่ได้ มันจะดูโล้นๆหน่อยนะ มันดูเกลี้ยงๆแบบแปลกๆตาเลยนะ เรียบร้อยฮะเรียบร้อยฮะไหนเสื้อนักเรียนผมอยู่ไหนครับ โอเค ได้เสื้อมาแล้ว เป็นไงฮะ หนวดที่อะไรกับมึงเนี่ยไอ้ป้ายไอ้สัสไปโกนมาให้หมดเลยมึง นักเรียนพ่อของไอ้เหี้ยไม่ใช่ชาลีแชปปิน ไปโกนมาให้หมด ไปโกนให้หมดไม่เอาไม่เอาไอ้เหี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาด้วยโกนให้หมด
นี่เก้าศูนย์แล้วเนี่ย
ไม่ได้ ไปโกนให้หมด โอ้ไอเวนเอาฮาด้วย